สวัสดีค่ะพบกับช่องครอบครัว HL เหมือนเดิมนะคะทุกคนวันนี้เรานะคะ มาสุ่มสกินปืนนะคะ ก็ก่อนที่จะไปสุ่มจะไปสกินปืนแบบนี้เลยนะ เราไปทบทวนกิจกรรมกันก่อนเลยนะคะ ว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างนะคะในหน้าปฏิทินนะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ในหน้าปฏิทินแล้วนะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ มีล้อรถนะคะ เพื่อที่จะมาสุ่มนะคะ ให้ได้สกินรถสปอร์ตกับสกินปืนนะคะ ก็นะคะไปดูต่อไปกันเลยก็ อันนี้นะคะจะเป็นดาวนะคะ เพื่อที่ไปแลกสกินปืนนะอันนี้ก็คือที่คาดผมน้องแมวเหมียวหรือเปล่านะคะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเก็บสะสมนะคะ เพื่อไปแลกคู่หูตัวป่วนนะคะเดี๋ยวๆขอโทษค่ะ ไปแลกคู่หูนะทุกคน นี่นะคะก็เราก็ขอไปแลกก่อนนะคะแป๊บนึงนะ โอเคเราหมุนต่อเลยทุกคนไปต้องได้ต้องได้อ๋อไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรไปต่อ ยังได้อยู่ ได้อยู่จริงๆได้อยู่ไปต้องได้อ่ะสองอันเนี้ยสองอันเนี้ยต้องได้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 ได้ขอให้ได้เถอะนะโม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 ต้องได้ต้องได้ต้องได้ไปไปทุกคน มาแล้ว ต้องได้ต้องได้เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเราใช้เพชรไป499เราได้แล้วทุกคนหลังจากที่เราเก็บมานานนะ เราได้แล้ว เอ้ยดีใจอะโอเคทุกคนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ทุกคนเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ แต่ว่าเรานะคะจะลองไปใช้สกินปืนนี้นะคะแล้วก็จะถ่ายคลิปให้ดูด้วยเนาะต่อจากคลิปที่แล้วแน่นอนค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ